BG จัดงาน NEXT CRAFT Generative เอ ไอ Playground เสริมทักษะ Generative เอ ไอ ให้พนักงานรับมือโลกอนาคต วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คลับ หนึ่งหนึ่งสี่ True BG Stadium บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG จัดกิจกรรม NEXT CRAFT Generative เอ ไอ Playground เพื่อเสริมสร้างทักษะการใช้ Generative เอ ไอ ให้กับพนักงาน ตอบโจทย์การทำงานยุคดิจิทัล และส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้จริงในองค์กร โดยได้รับเกียรติจากนายวิสารละอเสถียรกุล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์องค์กร กล่าวเปิดงาน โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเรียนรู้และใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ อย่างรู้เท่าทัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของเทคโนโลยี ภายในงานยังได้รับเกียรติจากอาจารย์ประพลทีแย้มโชติจาก V-Strike Institute of Technology เป็นวิทยากรในการอบรม โดยถ่ายทอดความรู้ด้าน Prompt Engineering หรือการป้อนคำสั่งให้ เอ ไอ อย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้เข้าร่วมจะได้ฝึกใช้ Generative เอ ไอ ผ่านโจทย์หลากหลายรูปแบบ เช่นการใช้ เอ ไอ สร้างข้อความและโปสเตอร์โฆษณา โดยมีการตรวจสอบแหล่งที่มาพร้อมกับความถูกต้องของข้อมูล การแปลงชุดข้อมูลเป็นกราฟ และฝึกวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างให้ความสนใจ พร้อมเรียนรู้และลงมือทำอย่างสนุกสนาน ช่วงท้ายกิจกรรม ได้รับเกียรติจากนายอิทธิชัยโลวกิจ และนายทรงพลบานชื่น ทำหน้าที่ร่วมประธานเจ้าหน้าที่สำนักเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มบริษัทบางกอกกลาส ร่วมถ่ายทอดแผนการปรับใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อเสริมประสิทธิภาพการทำงานของกลุ่มบริษัท พร้อมมอบของรางวัล เพื่อกระตุ้นทักษะการเรียนรู้แห่งอนาคต สะท้อนความมุ่งมั่นของ BG ในการขับเคลื่อนองค์กรด้วยเทคโนโลยี และพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน
ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะเข้ามาเข้าร่วมอะครับก็ได้ลองใช้ตัว เอ ไอ บ้างในการทำงาน แต่ว่าพอได้เข้ามาร่วม Bootcamp ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ ว่าเราสามารถนำ เอ ไอ ไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับ เอ ไอ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียตรงไหนบ้าง ก็ผมนะครับเป็นวิศวกรก็สามารถนำตัว เอ ไอ เนี่ยไปปรับใช้ในการวิเคราะห์หาสาเหตุ หรือว่าการแก้ไขปัญหา เมื่อนำ เอ ไอ ไปใช้แล้วเนี่ยสามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
กิจกรรมที่ชอบในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมช่วงบ่ายที่เป็นการคิดวิเคราะห์โจทย์นะคะ ก็จะมีโจทย์ของแต่ละกลุ่ม แล้วก็ให้เราเลือกตัว เอ ไอ ที่เหมาะสมที่สุดกับโจทย์นั้นๆค่ะ เพื่อเป็นการมาตอบคำถาม แล้วก็วิเคราะห์โจทย์ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่จัดกิจกรรมดีๆวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ